ขอตาลา อาจารย์เอส
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ครับแล้วก็ <coughs> จนถึงหน้าที่สุดท้ายนะครับวันนี้เราก็ขอจบคลิป คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่สำนักสักยันต์อาจารย์เอสณอ่างทองนะครับนะครับ ท่านใดที่จะสักยันต์หรืออะไรก็มาได้ที่สำนักอาจารย์เอสนะครับ สำนักสักยันต์อาจารย์เอสมหานิยมนะครับ กดเข้าไปใน YouTube แล้วก็ Facebook ได้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ไทยและต่างชาตินะ มาเลสิงคโปร์ไต้หวัน จีนอิตาลีไม่เว้นหวังพึ่งพลังแห่งตำนาน อาจารย์เดินทางไปสัก ยันต์พุทธคุณสุดคลัง น้ำมนต์ชำระใจ ให้พ้นพยันตร ผัวรักเมียหลง คนรักมั่นคงจริงแท้ เสกเหล็กยัน ผูกดวงด้วยเวทมนต์เสน่ห์ ดวงชะตาเปลี่ยนไป สะเดาะเคราะห์โชคลาภเงินงาน อาจารย์สำนักนี้ใครก็รู้หานิยม ทำเสน่ห์ทองของ ดวงชีวิตเปลี่ยนผ่าน สำนักสักยันต์อ่างทองความศรัทธาไม่รู้จาง ทุกอย่างก้าวที่ทำไป สุดไทยเทศเคารพรัก อาจารย์เอสผู้เลื่องลือศรัทธา นิรันดร์ อาจารย์เอสมหานิ
ครับ <coughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ จบสำนักสักยันต์อาจารย์เอสนะครับ มหานิยมนะครับ ใครจะสักยันต์ก็มาที่นี่ได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็จะทำคลิปแบบนี้ให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นไปทั่วประเทศนะครับ ที่ไหนมีงานที่นั่นเราไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ดีครับ